ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ YAEREARN ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นคลิปเกี่ยวกับ cheat day หรือ ชีทมีล นั่นเองเนาะว่าเราเนี่ยทาน cheat day หรือ ชีทมีล นะคะ ทุกคนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า cheat day หรือ ชีทมีล เนี่ยคืออะไรนะคะ cheat day คือวันที่เราสามารถกินอะไรก็ได้ ส่วน ชีทมีล เนี่ยคือมื้อที่เราจะกินอะไรก็ได้มื้อเดียวนะคะทุกคน แต่เสกได้ทำการ diet แบบ ไอ เอฟ ยี่สิบต่อสี่นะคะเสกก็เลยมี ชีทมีล ทุกอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละวันนั่นเองนะคะ ชีทมีล ของเสกคือวันอาทิตย์แค่มื้อเดียวนะคะทุกคน การทำ ไอ เอฟ เนี่ยเสกแนะนำให้มี ชีทมีล ดีกว่า cheat day นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะลดการตะบะแตกของเราได้น้อยลงมากเลยค่ะทุกคน แต่เพื่อนๆจะมี cheat day อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ แต่ว่าถ้าจะแบบ ให้ร่างกายอยู่กับเราไปนานๆแบบไม่ตะบะแตกง่าย เออมันอยู่ที่บางคนด้วยล่ะ แต่ว่าเสกก็สามารถทาน cheat day ได้เหมือนกัน น่าจะแบบมีนานๆที เดือนละครั้ง สามอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ย แต่ว่า ชีทมีล เสกจะมีทุกๆอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละมื้อนั่นเองเนาะ และอีกอย่างเนี่ยทุกคน cheat day กับ ชีทมีล น่าจะเป็นสวรรค์ของใครหลายๆคนที่กำลังลดน้ำหนักเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นวันที่แห่งสวรรค์ เป็นมื้อแห่งสวรรค์นะคะ มื้อนี้ก็ได้มาถึงเราแล้วค่ะ ดีใจปะ ดีใจปะ ดีใจตบมือค่ะ ดีใจกดไลค์ ดีใจกด subscribe ด้วยนะคะ เออ คลิปนี้อาจจะแบบดูน่ารำคาญหน่อยนะคะ ทุกคนขอโทษนะคะ โอเค อย่าพึ่งยังมีอีกนะคะ เป็นอันนี้ ต๊อกบกกี โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะกินของหวานเนี่ย เราจะมากินของคาวกันก่อนค่ะทุกคน ทุกคนน้องมาค่ะ มีให้น้องแจมด้วยเดี๋ยวมา อร่อยมาก แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อยากได้แบบ อยากได้เผ็ดกว่านี้นิดนึง โอเคทุกคนค่ะหมดไปแล้วหนึ่ง นี่นี่ทุกคนมีครัวซองด้วยค่ะแต่แบบมันอันเล็กกระต่อยหนึ่ง เนี่ย Oh my god คือแบบอาจจะดูแบบเสกกินเยอะมากใช่ปะทุกคนเพราะว่าชีทมิลถ้าเรายัดได้ก็ยัดไปเลยค่ะ <laughs> อย่าไปกลัวว่าเราจะอ้วนเพราะว่ากินมื้อเดียวไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะแล้วก็ออกกำลังกายวันเดียวก็ไม่ได้ทำให้เราผอมเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นกินไปค่ะอย่าไปเครียดกับมันเนาะ เนื้อหอมนะ แล้วเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็นเค้กที่เราทำเอง นี่น่ากินไหม อันนี้ไม่ได้สูตรคลีนนะคะทุกคน เป็นแบบ เป็นแบบปกติ น่ากินมากเลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้เนาะเราอาจจะดูแบบกินเยอะไปหน่อยแต่ว่าที่เรากินมันกินแค่หนึ่งมื้อเองเราแบบเราจะยัดขนาดไหนก็ได้ทุกคนเท่าที่แบบเพื่อนๆไหวเนาะมันอาจจะดูเยอะไปสำหรับบางคนหรืออาจจะดูแบบเฮ้ยแค่นี้มันไม่อิ่มหรอกอะไรเงี้ยก็ลองกินให้สุดไปเลยค่ะ <laughs> นะคะอย่าไปเครียดกับการกินอะไรมากเนาะเพราะว่าการเครียดจะทำให้เราน้ำหนักขึ้นนะคะแล้วก็ไม่แบบ ไม่พอใจกับร่างกายตัวเองอย่าไปเครียดอะไรมากมายนะคะใครอยากกินก็กินไปเลยค่ะใครอยากลดน้ำหนักแบบจริงจังก็ลดไปเลยค่ะแต่ว่าเราจะทำแบบสายกลางนะคะแบบพอดีพอดีเนาะเอออะไรแบบไม่รู้ว่าสายกลางหรือเปล่าพูดมั่วอีกละเออทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย มีอะไรติดฟันไหม บ๊ายบาย